สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับช่างเบิร์ดก็จะพา เพื่อนๆมาชมการจัดงานวันแม่แห่งชาตินะครับ สถานที่จัดงานก็คือ เทศบาลตำบลกมลาไสย อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ตรงกับวันอาทิตย์นะครับ ทางเทศบาลตำบลกมลาไสยนะครับ ก็ จัด วันนี้นะครับให้เป็นวันแม่แห่งชาตินะครับผม ตอนนี้ก็มี คุณแม่ที่มาถ่ายรูปนะครับ คุณแม่ที่ได้รับรางวัล แม่ดีเด่นนะครับ ของเทศบาล ตำบลกมลาไสยก็จะมีอยู่ สิบสอง สิบสอง ท่านนะครับผม สิบสอง ชุมชน ชุมชนละหนึ่งท่านนะครับ นี่ก็เป็นเต็นท์นะครับ เต็นท์ จัดโต๊ะอาหาร ครับ เดี๋ยวก็จะพา เพื่อนๆนะครับ ไปชมบรรยากาศข้างบนนะครับ บน บนอาคารนะครับ ที่เขารายงานตัวนะครับผม ครับ ตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นมาชั้นสองของ ห้องประชุมของเทศบาลตำบลกมลาไสยนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น ที่ลงทะเบียนรายงานตัวนะครับ คุณแม่ดีเด่น สิบสองท่านนะครับผม เจ้าหน้าที่ก็มารับลงทะเบียนนะครับ แล้วก็มีเบรก สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้ทั่วไปไหมครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอล็อบบี้อันนั้นหน่อย ล็อบบี้ไวนิวหน่อย ได้ไหมมีคนเอายัง
เลยนะคะ
ได้อยู่เนาะไม่ล้มเนาะ
ไม่ล้มเนาะ <laughs> เดี๋ยวอีกสักพักเราจะขออนุญาตซ้อมกับ
ครับผม
นะคะก่อนจะเข้าสู่
พอท่านประธานเดินทางมาถึงนะครับพอท่านเพลงมหาฤกษ์จบนะครับทำความเคารพหนึ่งครั้งหลังจากนั้นท่านประธานก็จะเดินทางมายังโต๊ะลงนามถวายพระพรนะครับ ในช่วงนั้นพวกเรายังยืนอยู่นะครับยืนอยู่แป๊บเดียวนะครับเวลาต่อเนื่องนะครับจากแท่นนะครับจากโพเดียมตรงนั้นนะครับแล้วก็จะได้อ่านประกาศราชสดุดีถวายพระพรชัยมงคลครับช่วงนั้นก็ต่อเนื่องเลยนะครับว่ายังยืนอยู่ทุกท่านก็ยังยืนอยู่จนท่านอ่าน ประกาศราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติเสร็จนะครับเราก็ทำความเคารพพร้อมท่านประธานอีกครั้งหนึ่ง ดนตรีก็จะบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีจนกระทั่งเพลงสรรเสริญพระบารมีจบนะครับเราก็ทำความเคารพอีกหนึ่งครั้งก็เป็นอันเสร็จพิธีท่านประธานก็จะเข้านั่งประจำ นะครับประจำที่แล้วก็พวกเรานั่งลงโอเคเนาะ
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านก็นั่งลงพร้อมกับท่านประธานนะคะ
นั่งลงพร้อมกับท่านประธานเลย นะครับ
ค่ะ
คงใช้เวลาไม่เกินห้านาทีไหวอยู่เนาะไหวอยู่นะครับ
ยืนได้
ลำดับที่สิบนางสาวอรทัยปรีดีจากชุมชนปากน้ำหมู่สิบสอง เคารพท่านประธานทั้งหมดตรง ความเคารพ ครับลำดับต่อไป ครับลำดับต่อไปเชิญท่านประธานได้โปรยกรวยดอกไม้ ครับลำดับต่อไปท่านประธานจะได้อ่านประกาศราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติและถวายพระพรชัยมงคล
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นางสาววิจิตราภูโคก นายกเทศมนตรีตำบลกมลาไสย พร้อมด้วยพสกนิกร ชาวเทศบาลตำบลกมลาไสยทุกหมู่เหล่า ที่มาชุมนุมพร้อมเพรียงกัน ณ มณฑลพิธีแห่งนี้ ล้วนมีความปลาบปลื้มปิติโสมนัสเป็นล้นพ้น ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทที่ได้เวียนมาบรรจบในวันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายต่างชื่นชมในพระบุญญาบารมี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณปกเกล้าปกกระหม่อมที่ทรงมีต่อปวงประสบนิกร ตลอดระยะเวลาอันยาวนาน ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทได้ทรงอุทิศพระวรกายพระปัญญาและพระราชทรัพย์ปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่ออำนวยประโยชน์แก่อาณาประชาราษฎร์โดยได้พระราชทานความช่วยเหลือประสบนิกรผู้ยากไร้ให้สามารถพึ่งพาตนเองในด้านต่างๆได้อย่างมั่นคงยั่งยืน และทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ ด้วยน้ำพระราชหฤทัยที่เปี่ยมด้วยความเมตตา เป็นที่ประจักษ์ประทับอยู่ในใจของประสบนิกร และก่อให้เกิดความสงบร่มเย็นตลอดจนความเจริญก้าวหน้าแก่ประเทศชาติและประชาชนตลอดมา ในโอกาสอันเป็นมิ่งมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบสอง พรรษา สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทาน
ขอพระราชทาน
พระราชานุญาต
พระราชานุญาต
นำประสบนิกรทั้งหลาย
นำประสบนิกรทั้งหลาย
ที่อยู่ในมณฑลพิธีแห่งนี้
ที่อยู่ในมณฑลพิธีแห่งนี้
ถวายพระพรชัยมงคล
ถวายพระพรชัยมงคล
ดังต่อไปนี้
ดังต่อไปนี้
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ขอพระราชทาน
ขอพระราชทาน
พระราชานุญาต
พระราชานุญาต
ประกาศสมานฉันท์
ประกาศสมานฉันท์
พร้อมเพรียงกัน
พร้อมเพรียงกัน
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ประชาเป็นสุขสาร
ค่ะลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะคะท่านวิจิตาภูโคกนะคะนายกเทศมนตรีตำบลกำมะลาไสยนะคะผู้เป็นผู้มอบรางวัล โล่เกียรติคุณให้กับคุณแม่ดีเด่นประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้นะคะ ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการมอบโล่ดีเด่นนะคะโล่เกียรติคุณให้กับคุณแม่นะคะขอแสดงความยินดีกับคุณแม่บุญสิริหนูหนูเกื้อชุมชนในเมืองหมู่ที่หนึ่งตำบลกำมะลาไสย ท่านที่สองนะคะ ค่ะท่านที่สองแม่ประนอมแสงสว่างจากชุมชนสาบัวหมู่ที่ห้าตำบลกำมะลาไสยค่ะ ท่านที่สี่ขอแสดงความยินดีกับคุณแม่วรภายาวนินชุมชนน้ำจันหมู่ที่เจ็ดตำบลกำมะลาไสยค่ะ ท่านที่ห้าขอแสดงความยินดีกับคุณแม่ลำไพวรพันธ์ชุมชนดอนสวรรค์หมู่ที่สิบเอ็ดตำบลกำมะลาไสยค่ะ ท่านที่หกขอแสดงความยินดีกับคุณแม่ประนอมคงเมืองชุมชนปากน้ำหมู่ที่สิบสองตำบลกำมะลาไสยค่ะ ท่านที่เจ็ดขอแสดงความความยินดีกับคุณแม่แจ่มจันทร์ดอนเงิน ชุมชนฟากเปาหมู่ที่สิบสี่หมู่ที่สิบสี่ตำบลกมลาไสยค่ะ ท่านที่แปดขอแสดงความความยินดีกับคุณแม่จินตนาปทุมทิพย์ชุมชนเมืองใหม่หมู่ที่สิบห้าตำบลกมลาไสยค่ะ ขอแสดงความยินดีกับคุณแม่เกษรสายสาลีชุมชนในเมืองหมู่ที่หนึ่งตำบลกมลาตำบลหลักเมืองค่ะต้องกราบประทานอภัยด้วยค่ะ
กล้องยกกล้องให้หน่อยนะคะ
ขอแสดงความยินดีกับคุณแม่ลำดวนโยวราช ชุมชนคุ้มใต้หมู่ที่สองตำบลหลักเมืองค่ะ ขอแสดงความยินดีกับคุณแม่ลำไพพันธ์ กาญจนาสอนชุมชนกลุ่มกว้างหนองโกหมู่ที่สามตำบลหลักเมืองค่ะ ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับคุณแม่วิไลวรรณกล้าขยันชุมชนโนนสว่างหมู่ที่ห้าตำบลหลักเมืองค่ะ ค่ะกราบขอบคุณ ขอแสดงความยินดีกับนางสาวจินดา ลิบเลิงลำชุมชนคุ้มใต้ค่ะ ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับนางสาวพนัสกรนาชัยศิลป์จากชุมชนกุดกว้างหนองโพค่ะ กราบขอบพระคุณท่านนายกเทศมนตรีค่ะ ขอแสดงความยินดีกับนางสาวปัทมาวิเศษชูชุมชนโนนสว่างค่ะ ขอแสดงความยินดีกับนางสาวพัฒเกียรติจันดีชุมชนในเมืองหมู่หนึ่งตำบลกำมะลาไสยค่ะ ขอแสดงความยินดีกับนางสาวตีรัตน์ปีชาประเสริฐชุมชนวังหินค่ะ กราบขอบพระคุณท่านรองนายกเทศมนตรีค่ะ ลำดับต่อไปขอเชิญนางสาวชุติรัตน์ลาภบุญเรืองชุมชนสระบัวค่ะ ลำดับต่อไปขอแสดงความยินดีกับนางสาววันวิสาในสูงเนินชุมชนน้ำจันทร์ค่ะ กราบขอบพระคุณท่านรองนายกเทศมนตรีค่ะ ชุมชนดอนสวรรค์ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับนางสาวอรทัยปีดีชุมชนปากน้ำค่ะ ค่ะกราบขอบพระคุณท่านที่ปรึกษาค่ะ ลำดับวิภาวีสันทะชุมชนปากน้ำค่ะฟากเปล่าค่ะต้องกราบประทานอภัย และขอแสดงความยินดีกับนางสาวนวรัตน์นาสมปองชุมชนเมืองใหม่ค่ะ
ครับแม่ยังเก่าๆนะครับ ครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับ ช่างเบิร์ดก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม งานนะครับวันแม่แห่งชาตินะครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ของเทศบาลตำบลกมลาไสย อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ